Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็อยู่ในช่วงของรายการลพบุรีโพสต์ทีวีวาไรตี้โดยผมมิสเตอร์โทนี่นะครับแล้วก็ท่านผู้ในการไพรัตน์ทองแก้วนะครับลพบุรีโพสต์ทีวีนะครับแล้วก็ท่านอาจารย์สุพจน์บูลนาคนะครับ วันนี้เราสามคนนะครับ มาอยู่ที่งาน The Legend of มวกเหล็ก Cowboy Festival นะครับก็คือที่เทศบาลตำบลมวกเหล็ก นะครับ วันนี้เราก็ได้รับการสนับสนุนโดยท่าน ศาสตราจารย์ รองศาสตราจารย์ ดรประยุทธ์คงเฉลิมวัฒน์นะครับ ท่านเป็นที่ปรึกษาท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี ก็คือท่านผู้ว่าบัญชาชาวรินทร์นะครับ แล้ววันนี้เราก็มาถ่ายทำกันนอกสถานที่ตั้งแต่ช่วงเย็นเลยมาจนถึงค่ำเลยนะครับ ก็ให้ทางแฟนรายการได้ฟังได้ชมกัน
ครับได้มากันยกทีมใหญ่มาเลยสามช่องเลย
ทีมใหญ่เลยสามคนนะ
อ่าสามช่องด้วยสามช่องมีช่องอะไรบ้างครับมีช่องอะไรบ้าง
สามหนุ่ม นะครับอ๋อสามช่องมีช่องก็คือช่อง พี เค News Online นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งช่องคือช่องลพบุรีโพสต์ทีวี
ครับ
นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งช่องก็คือสถานีข่าวเสียงท้องถิ่น โดยท่านผู้ในการไพรัตน์ทองแก้วนะครับ ให้การสนับสนุนกันตรงนี้ที่เรามาทำข่าวนอกสถานที่กันถึงที่มวกเหล็ก อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะครับ ก็เดี๋ยวเราพาไปชมในบรรยากาศของกิจกรรมงานในวันนี้ค่ำคืนนี้นะครับ กับงานกิจกรรมคาวบอยที่นี่นะครับในก็เชิญผู้ชมได้ไปฟังได้ไปชม
ครับผม
นะครับในรายการของเรานะครับ
ครับตามพวกเราสามคนไปเลยนะครับ
ครับผมครับ เป็นบรรยากาศของผู้ที่ได้มาชมงานในค่ำคืนนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวสักครู่จะเป็นพิธีเปิดนะครับ กับ กิจกรรมการส่งเสริม นะครับ การท่องเที่ยวสัมผัสวิถีชีวิตเมืองคาวบอยนะครับ ต้องขอขอบพระคุณกันด้วยครับ กับสำนักข่าว พี เค News ออนไลน์นะครับ แล้วก็สถานีข่าวเสียงท้องถิ่นนะครับ แล้วก็ลพบุรีโพสต์ทีวีนะครับ โดยท่านผู้บริการไพรัตน์ทองแก้วนะครับ วันนี้เรามาเป็นพิธีกรภาคสนามถึงสถานที่ตรงนี้เลยคือมวกเหล็กคาวบอยซิตี้เทศบาลตำบลมวกเหล็ก อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีครับ
เทศกาลตำนานคาวบอยมวกเหล็กครั้งที่สี่จังหวัดสระบุรีเริ่มแล้ว ค่ำวันนี้หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เมืองคาวบอยซิตี้ตำบลมิตรภาพอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนายบัญชาชาวรินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานเปิดงานเทศกาลตำนานคาวบอยมวกเหล็กครั้งที่สี่
ขณะนี้ท่านประธานในพิธีนะครับ คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีครับนายบัญชาชาวรินทร์นะครับ ได้เดินทางมาถึงในบริเวณงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีขบวนอารักขา นะครับ ได้เป็นบรรยากาศของการได้ควบม้าขี่ม้าถือว่ายิ่งใหญ่กันทีเดียวนะครับ ผมมิสเตอร์โทนี่จากสำนักข่าวลพบุรีโพสต์ทีวีนะครับ แล้วก็ท่านผู้ในการไพรัตน์ทองแก้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่ภาคสนามกันนะครับ ที่เทศบาลตำบล มวกเหล็ก นะครับ เดี๋ยวสักครู่จะเป็นพิธีเปิดนะครับ ถือว่า เป็นกิจกรรมที่ไฮไลท์กันตอนนี้นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับท่านก็จะไปทำพิธีเปิด นะครับ
กรรมการ
โดยนายสิทธิวัฒน์หวังสวัสดิ์นายกเทศมนตรีตำบลมวกเหล็กกล่าวรายงาน
ดำเนินการจัดงาน เทศกาลตำนานคาวบอยมวกเหล็กครั้งที่สี่ ประจำปีงบประมาณพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสาม ธันวาคม สองพัน วัตถุประสงค์การตำนานคาวบอยครั้งที่สี่ เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตรของอำเภอมวกเหล็ก ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้น
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
งานกำหนดจัดในวันที่ หนึ่งถึงสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เมืองคาวบอยซิตี้ ตำบลมิตรภาพ อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี ซึ่งเทศบาลตำบลมวกเหล็กจัดงานเทศกาลตำนานคาวบอยมวกเหล็กครั้งที่สี่ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว และให้ประชาชนได้พักผ่อนหย่อนใจ มีกิจกรรมต่างๆมากมาย อาทิ เที่ยวชมเมืองคาวบอย เลือกซื้อสินค้าภายในงานชมนิทรรศการจากหน่วยงานต่างๆ ชมวงดนตรีและการแสดงท่าอาวุธประกอบดนตรีของนักเรียน โรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทร์กษัตริยาธิราช ชมการแสดงสไตล์คาวบอย แสง เสียง เต็มรูปแบบ พบกิจกรรมต่างๆของกลุ่มคาวบอยวินเทจ เอาใจสายแคมป์ด้วยลานกางเต็นท์ของอสคร่วมแต่งกายสไตล์คาวบอย คาวเกิร์ล รับของรางวัลจากผู้สนับสนุนการจัดงานครั้งนี้ บรรยากาศงานวันนี้เป็นไปอย่างคึกคักมีนักท่องเที่ยวไปร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากท่านธีรชัยมังกรทอง ประชาสัมพันธ์จังหวัดสระบุรี บันทึกภาพโดยท่านผู้อำนวยการไพรัตน์ทองแก้ว สำนักข่าวลพบุรีโพสต์ทีวี พิธีกรภาคสนามและบรรยายโดยมิสเตอร์โทนี่ ลพบุรีโพสต์ทีวี วาไรตี้
ครับขณะนี้ผมมิสเตอร์โทนี่นะครับจากสำนักข่าวลพบุรีโพสต์ทีวีนะครับ
หนูจะไม่คืนเวทีนี้ให้กับทุกท่านเลย น้องๆบอกขอเสียงนิดนึงโอ้โหเสียงมาแบบว่า
โดยการสนับสนุนโดย รองศาสตราจารย์ดรประยุทธ์คงเฉลิมวัฒน์นะครับ
เยอะมากเลยน้อยใจยึดเวทีนี้ดีกว่าเราจะไม่ให้ศิลปินวงต่อไปขึ้นแล้วนะคะ
ท่านเป็นที่ปรึกษาท่านผู้ว่าราชการจังหวัด สระบุรี นะครับคือท่านผู้ว่าบัญชาชวรินทร์นะครับ
อ่ะก็ถ้าหากว่าติดใจใน
ขณะนี้ผมอยู่กับท่านแล้วนะครับท่านเป็นประธานในพิธีเปิดงาน
การแสดงของน้องๆนะคะก็สามารถ
The Legend of
ติดตามรับชมได้ทางหน้าเพจของโรงเรียนในเรืออากาศว่าน้อง
มวกเหล็ก Cowboy Festival ในค่ำคืนนี้นะครับ
ไปแสดงที่ไหนกันอีกนะคะแต่ถ้าหากว่าจะ
ก็ขออนุญาต ขอบพระคุณท่านอย่างสูงที่ท่านเป็นประธานในพิธีเปิดในค่ำคืนนี้ครับ
จะจะเป็นความกรุณาก็อยากจะให้น้องมาทุกคืน
ขออนุญาตเรียนถามถึงที่มาที่ไปและการจัดงานในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์อย่างไรครับท่านผู้ว่าครับ
เออเนาะเพราะว่าน้องๆก็ ก็บอกว่าแสดงดีแสดงเก่งมากเลยนะคะ
ครับ สวัสดีครับผมบัญชาชวินผู้ว่าสระบุรีนะครับ
และค่ำคืนวันนี้ค่ะ
ก็จริงๆแล้วงาน
คือจะบอกว่าเริ่มตั้งแต่แฟนซีดูแล้วนะน้องๆมา
มวกเหล็กคาวบอยเนี่ย ถ้าพูดตรงๆเนี่ย
เออ
เห็นไหม
มันมีมานานแล้ว
ถูกต้อง
ด้วยโอ้โห
คือจริงๆผมในฐานะผู้ว่าสระบุรีก็เป็น
ดีทุกชุดเลยอ่ะนะครับ
ใช่ค่ะ
คนสระบุรีด้วย
ครับอ๋อท่านเป็นคน
เดี๋ยวอีกสักครู่
นะครับ
สระบุรี
หนึ่งเราจะได้พบกับวงดนตรีของ Maverick Country นะคะ Country Rock แล้วก็
ก็เคยเที่ยวงานลักษณะนี้ในสมัยเด็กๆด้วยแล้วก็มีหายไปบ้างเป็นบางช่วง นะครับ
พี่ตูแบทแม
แต่ว่าในช่วงสี่ปีหลังเนี่ยก็มีการจัดกัน
น
ครับ
แล้วก็มีติดช่วงโควิดไป
เตรียมตัวเตรียม
อ๋อใช่
นะครับแล้วก็
ใจสนุก
ใช่
มีการรื้อฟื้นกลับมากับ
ได้เลย
ครับผม
ในตำนานของคาวบอยมวกเหล็กนะครับ
ค่ำคืนนี้ ในส่วนของค่ำคืนวันพรุ่งนี้ค่ะเรามีวงดนตรีเป็น
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ควบคู่จริงๆก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์
Lone Rider Country Music Band นะ
คู่กับอำเภอมวกเหล็กมานานแล้ว
ถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์เลยนะท่าน
คะและใครที่เป็น
มานานแล้วครับ
นะครับ
แฟนคลับของพี่เสือธนพล
โดยโดยโดยที่ตัวผมเนี่ยไปรับราชการอยู่หลายจังหวัด
อย่าลืมอย่าลืมพรุ่งนี้
ครับ
บางทีมีทีม
โอ้โหพี่เสือ
พี่เสือพี่เสือ
ในเชิงคาวบอยแต่จริงๆมันก็
ตาโตแล้วเนี่ย
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขารู้เดี๋ยว
พูดง่ายๆทางภาษาคือมันไม่อินเหมือนที่
ไม่ไม่เหมือน
เขารู้อายุ
ในละแวกมวกเหล็ก
มวกเหล็ก
เราพี่เสือ
ไม่เหมือนปากช่อง
นะครับครับ
คะเดี๋ยว
ไม่เหมือนปากช่อง
ผมไม่เหมือนมวกเหล็กปากช่อง
เขารู้
แล้วงานนี้ก็
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว แล้ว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 ชุดแต่งกาย
ตอนฟื้นมามันส่วนใหญ่ได้จัดกันประมาณ
แมวมองตอนไหน
สามวัน
แต่มองหลังจากจบ
ครับผม
ผมก็เลยมีแนวคิด
วงเมาส์
อ่
ว่า
อ่า
าเพราะ
ถ้า
เดี๋ยว
ฉะนั้นท่านยังมี
ถ้าสมมติ
เราจะ
เวลา
ในปีหน้าช่วงช่วงใกล้ๆปีใหม่ซึ่งช่วงอากาศเย็นอย่างเงี้ย
ประกาศผลใช่ไหมยังมีเวลาอยู่ อ่ะเดี๋ยวคืนนี้ใครเป็นแฟนคลับพี่ปูแวะเพจ
เอางานกาชาดมาแจมด้วยอย่างเงี้ย
อ๋อ
นะคะ
เก้าวัน
อ๋อ
ต่อจาก
เก้าคืนของเราเนี่ย
อ๋อครับท่าน
วงเมาส์
แล้วเน้นในธีมของคาวบอยผม
พบกันแน่นอนแต่
ครับ
มั่นใจว่า
ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวเราให้วงเมาส์
มันจะสร้างเอกลักษณ์ในเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ของ
ครับ
ของเรานะ
ของมวก
จังหวัดสระบุรีได้
standby เครื่องไว้
เหล็กของ
ของมวกเหล็กได้
ก่อน
สระบุรีนะครับ
สระบุรีด้วยแต่ประเด็นสำคัญคือเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจครับ
เนาะประมาณ ประมาณห้านาทีนะคะพี่
อืม
เพราะหลังจากโควิดต้องยอมรับนะครับว่า
นะคะ มืออาชีพสองนาทีพี่บอกว่าเสร็จแล้ว
เศรษฐกิจรายได้เราในเชิงการท่องเที่ยวมันหยุดไป
ครับครับครับ
ระหว่างนี้
ระดับหนึ่ง
ครับ
ก็น่าเห็นใจผู้ประกอบการ
น้ำเก๊กฮวยของเรายังมีอยู่
ในการ
น้ำ
นะคะ
จัดงานต่างๆลักษณะเชิง
แกงฮวยสีอำพัน
ยังมี
ทำนองเนี่ย
ยัง
มันก็
อยู่
มีอยู่
ทำให้การ
ของ
นะฮะ
กระตุ้นเศรษฐกิจไม่ว่าเป็นที่พักต่างๆ
อร่อยร้านค้ามากมาย
ครับ
การค้าขายต่างๆ
ยังมี
ยังมีอยู่
ท่านจะเห็นว่า
จำหน่าย ต้องบอ
นะครับ
ปีนี้คึกคักมาก
กว่าเหลือน้อยนะคะ
พ่อค้าแม่ขายนะครับ
ถ้าเทียบเทียบหลายปีแม่ค้าแม่ขายอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งฮะ
เหลือน้อยแล้วนะคะ
โอ
ที่ว่า
แล้วก็
้
ผม
ต้องรีบ
ก็เล่นไอ้หมวกหนึ่งเป็นฐานะคนสระบุรีด้วย
เพราะว่าเดี๋ยวพอวงดนตรีสองวงยาวต่อ
ครับท่าน
ก็อยากจะช่วยเหลือผู้ประกอบการต่างๆนะครับ
เนี่ย ท่านจะไม่ลุกกันเลยเดี๋ยวหิวนะ
ในรอบมวกเหล็กเนี่ย
ต่อไปคันทรี
ให้
เออ
สายคันทรีนี่โหลุกไม่ได้
มีรายได้เพิ่มมากขึ้นณปัจจุบัน
ลุก
เลยนะ
เนี่ย
ไม่ได้เลย
ว่า
ผมก็ได้รับ
สนุกมากเชื่อได้ว่าเดี๋ยวเวทีตรงนี้
แนวทางมาจากหลายท่าน
ครับ
พูดกันว่าจริงๆแล้วมวกเหล็กมีเสน่ห์
จะเป็นที่แบบว่า นักเต้น
ยังไง
ในการท่อง
เนาะ
ให้โอนักเต้นเลยเหรอ
เที่ยวเชิงนิเวศ
เป็นแลนด์มาร์คเลย
ถูกต้องเลย
เป็นแลนด์มาร์คในเชิง
นะครับท่าน
เข้าไปเลยค่ะแต่ทั้งนี้ถ้าหากว่าใครยังคิดว่า
นิเวศ มันหาการท่องเที่ยวลักษณะที่ ภาษาผมเรียกว่าดิบๆแล้วกันนะ
ค่ำคืนนี้เราพอแล้วแฟนคลับของ
ครับผมท่าน
ไม่ว่าจะเป็นมวกเหล็ก
คาวบอยและ cowgirl
บางม่วงแก่งคอย
ครับ
ยอด
ประมาณเนี่ย
ครับผม
เยี่ยมต้องเป็นของฉันแต่มันไม่พร้อมอ่ะ
และยิ่งเติมบรรยากาศคาวบอยเข้าไปด้วย เติมบรรยากาศในการ
มี
พร้อมไม่พร้อม
ท่องเที่ยวในสีสันเข้าไปด้วย
สีสันไลฟ์สไตล์
มันไม่พร้อมนะคะเรามีร้านจำหน่ายหลากหลายร้านค้าเลยท่านไปอุดหนุนกัน
ใช่ใช่ไลฟ์สไตล์ อย่างเนี้ย บรรยากาศนี้ถือว่ากลับมาคึกคักในรอบหลายปีนะเพราะเรา
ครับผมท่าน
ได้
โดนโควิดไป
นะคะราคา
แล้ว
อืม
ย่อมเยาไม่ว่าจะเป็นกระโปรงเป็นชุดแสกนะคะหรือว่าเป็น
พอกลับมาปีนี้ผมก็บอกว่า ลองทำให้มัน อ่าคึกคัก
ครับ
เสื้อ
ถ้ามีคึกคักแล้วเดี๋ยวเราหา
ลายสก๊อตมีผลิตภัณฑ์จำหน่ายแบบหลากหลาย
งานต่างๆเข้ามาแจมด้วย
ครับผม
ทำอย่างไรให้เป็นวงรอบ
ชนิดเลยท่านแบบว่าไปอุดหนุนไปเลือกหาได้เลยหรือว่าอยากจะได้ผ้า
ในช่วงเดือนธันวาเนี่ย มวกเหล็กเป็นที่ท่องเที่ยวทั้ง
ช่วงของ high
คอ
เดือนเลย
season เดือนธันวานะครับท่าน
high season ทั้งวันให้เข้ากับบรรยากาศ
หนึ่ง
ถูก
ครับผม
ไม่ว่าจะ
ต้อง
หมวกสักหน่อยนึงอะไรอย่าง
เป็นงาน สืบสานตำนาน
อ่า
นี้
มวกเหล็ก
หรือว่าอยากจะได้แบบว่านม
ไม่ว่าจะเป็นงานโคนมอสค
อืมเดี๋ยวคน
ดีๆที่
หรือ
มันก็
มี
แม่
งานต่อไปนะท่านเนาะ
ใช่งานต่อไปแล้วก็เอางานกาชาดเลยมา
ของเรานำมาจำหน่าย
โอ้
แจมด้วย
ด้วย
อ๋อครับท่านครับผม
นี้เราเราเชียร์ทุกอย่างเลยนะ
เดี๋ยวกำลังคิดกันอยู่
ถูก
ครับทั้งน้ำ
นะครับแล้วก็
ต้อง
อำพันด้วย
ก็ต้องขอบคุณ
ถูก
ทั้งนม
ด้วยนะครับ
ต้อง
ด้วย
ที่ทาง
นมดีมีประโยชน์ต้อง
ทางของทีมสถานี
ลพบุรีโพสต์
นมตรา
แต่นมนี่กิน
ลพบุรีโพสต์
ทีวีนะครับ
หัวกับน้ำอำพันก็ได้เอ้ยไม่ใช่
มาช่วยในการทำข่าว
ไม่ได้
น้ำน้ำ
ครับ
แล้วต้องขอบคุณว่าช่วย
เฉาก๊วยเอ้ยไม่ใช่ น้ำ
น้ำแกง
ในการประชาสัมพันธ์
น้ำก๊วยใหม่โอ
ครับท่าน
ฉันว่าพี่
เค
ครับผม
ในทีมนี้ต่อไป
คอชาฉัน
ครับผม
ถ้ามีโอกาสต่อไปก็ปีหน้าก็มากันใหม่
น้ำลายตัวเองแล้ว
ครับผมขอบพระคุณ
ได้นะครับ
นะคะ
อย่างสูงครับ
ขอบพระคุณ
อ่าถ้า
ครับ
มากนะครับ
หากว่า
ผมผมขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีครับท่านผู้ว่าบัญชาชาวรินทร์นะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับท่านครับ
พรุ่งนี้เราขอประชาสัมพันธ์สถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดสระบุรีพรุ่งนี้งานเขาเริ่ม
ครับผม ครับเดี๋ยวมิสเตอร์โทนี่นะครับในช่วงของรายการลพบุรีโพสต์ทีวีวาไร
ได้
แต่
ตี้นะครับจากสำนักข่าว
ตื่นไหม
รู้
ลพบุรีโพสต์ทีวีนะครับ
จะตื่น
ผมมิสเตอร์โทนี่นะครับจากสำนักข่าวลพบุรีโพสต์ทีวีนะครับโดยการสนับสนุนของท่านรองศาสตราจารย์ดรประยุทธ์พงศ์สมุนวัฒน์นะครับท่านเป็นที่ปรึกษาท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนะครับผู้ว่าบัญชาชาวบุรีนะครับขณะนี้ผมมาอยู่กับท่านนายกสิทธิวัฒน์หวังสวัสดิ์นะครับท่านเป็นนายกเทศมนตรีตำบลมวกเหล็กนะครับอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะครับในโอกาสการจัดงาน The Legend of มวกเหล็ก Cowboy Festival ในค่ำคืนนี้นะครับไม่ทราบว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรและมีวัตถุประสงค์อย่างไรครับท่านครับ
ครับกราบเรียนอย่างนี้นะครับคือจริงๆแล้วอำเภอมวกเหล็กของเรามีอาชีพอยู่อาชีพหนึ่งซึ่งเป็นอาชีพรายได้จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งเป็นอาชีพที่พวกเราเนี่ยภาคภูมิใจเรามีการต่อยอดกันมาเรื่องการเลี้ยงโคนมและการขายของฝากที่การของขายของฝากเราไม่ว่าจะเป็นขนมปีปลาเนื้อหวานเนื้อเค็มนะครับซึ่งถือว่าเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อและขายดีของเราของชาวอำเภอมวกเหล็กเรานะครับแล้วต่อจากนั้นมาเราก็มีการพัฒนาในเรื่องของการเลี้ยงโคนมมาแต่งชุดคาวบอยพอเรามีการแต่งชุดคาวบอยเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เลยมีการว่าจะทำไงถึงจะจัดงานคาวบอยในในอำเภอมวกเหล็กของเราซึ่งเป็นเพียวแท้ๆเป็นคาวบอยที่รวมกลุ่มจากจังหวัดต่างๆที่แตกออกไปแล้วให้มารวมกลุ่มที่อำเภอมวกเหล็กของเราซึ่งเป็นกลิ่นไอที่พวกเราเนี่ย มีความภาคภูมิใจอยู่แล้วเพราะว่าถ้าเกิดนึกถึง คาวบอยต้องนึกถึงอำเภอมวกเหล็กของเรานะครับใช่นะครับอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีเราการครั้งนี้ถือว่าเป็นการครั้งที่สี่ที่ทางเทศบาลอำเภอมวกเหล็กร่วมกับหน่วยงานต่างๆเนี่ยจัดขึ้นมานะครับซึ่งสามครั้งเนี่ยประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากครั้งนี้ก็ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวหรือกลุ่มคาวบอยต่างๆที่ให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะครับแล้วปีนี้ซึ่งเป็นปีที่รัฐบาลกระตุ้นเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการท่องเที่ยวท่านผู้ว่าการจังหวัดสระบุรีท่านให้ความสำคัญในเรื่องของอำเภอมวกเหล็กซึ่งถือว่าเป็นอำเภอหนึ่งที่มีศักยภาพสูงไม่ต้องมาสร้างอะไรใหม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวฟาร์มโคนมน้ำตกเจ็ดสาวน้อยน้ำตกมวกเหล็กแล้วก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจที่อำเภอมวกเหล็กของเราเนี่ยให้คนซื้อคนขายเจอกันกระตุ้นเศรษฐกิจเรื่อง เรื่องรีสอร์ทให้นักท่องเที่ยวมาพักนะครับแล้วก็เป็นการขายของฝากอาหารการกินครับ
ครับผมครับก็ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับวันนี้ได้มีโอกาสมาเรียนสัมภาษณ์ท่านนายกสิทธิวัฒน์หวังสวัสดิ์นะครับท่านนายกเทศมนตรีตำบลมวกเหล็กอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะครับต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงในโอกาสนี้ครับ
ครับ
ครับผมตอนนี้ผมมิสเตอร์โทนี่ครับมาอยู่กับ คุณสุชานาถอุ่นเรือนนะครับท่านเป็นภรรยาของท่านนายกเทศมนตรีตำบลมวกเหล็กนะครับก็คือท่านนายกสิทธิวัฒน์หวังสวัสดิ์นะครับสวัสดีครับ ครับก็หมายดีใจนะครับได้เจอภรรยาท่าน นายก สิทธิวัฒน์หวังสวัสดิ์นะครับนายกเทศมนตรีตำบลมวกเหล็กนะครับขอเรียนถามครับบรรยากาศวันนี้และที่มาที่ไปในการจัดงานคาวบอยซิตี้ที่นี่เนี่ยเป็นมากันอย่างไรครับผม
เป็นมาดั้งเดิมคือของรัชกาลที่เก้าที่มาตั้งอสคอยู่ที่นี่
เป็นอสค
ใช่แล้วคราวเนี้ย พวกชาวบ้านเขาก็จะมาทำกิจกรรมนมแล้วก็แต่งชุดคาวบอย
อ๋อนะครับ
แล้วแล้วคราวนี้เราต้องการบูม อำเภอมวกเหล็ก
เป็นแหล่งท่องเที่ยว
แหล่งท่องเที่ยวคือมามาเที่ยวในงานนี้แล้วก็จะได้ไป ฟาร์มโคนม
เป็นฟาร์มโคนมก็คือของของอสคฝั่งนู้นเนาะ
ไปรีดนมอ่าใช่ค่ะใช่แล้วก็จะได้รีดนมขับรถอ่าเขาเรียกอะไรม้า
ครับ อ่าขี่ม้าก็เป็นเป็นคาวบอย
ขี่ม้า อ่าล่องใช่แล้วก็คราวนี้มันเป็นต่อกำเนิดด้วย
ครับผม
สำนักงานท่องเที่ยวของภาคกลางเขาให้งบเรามาปีแรก
ของภาคกลาง อืมอืม
คู่กับเทศบาลแล้วก็ตั้งปีแรก
ครับ ครับ
ปีแรกมันได้การตอบรับที่ดีมาก
ครับ
พอครั้งที่สองมามันก็ดีขึ้นอีก
ก็เท่ากับว่าเทศบาลตำบลมวกเหล็กนี่เป็นเจ้าภาพ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเจ้าภาพ
นะครับโดยท่านนายกสิทธิวัฒน์หวังสวัสดิ์
ใช่ค่ะใช่
นะครับแล้วก็วันนี้ท่านภริยาของท่านนายกสิทธิวัฒน์ก็คือคุณสุชานาถอุ่นเรือนนะครับครั้งนี้เป็นครั้งจัดครั้งที่เท่าไหร่ครับ
ค่ะ ค่ะ ที่สี่ค่ะที่สี่
ครั้งที่สี่แล้วครั้งหน้าอะไรอย่างไรครับผมแพลนในโอกาสต่อไป
รอแค่เสียงตอบรับของประชาชนว่าจะจะให้จัดเพิ่มอีกไหมหรือว่าจะให้ ถ้าเกิดว่าครั้งนี้จัดดีกว่าเก่าก็เขาจะตอบรับด้วยการว่าให้จัดครั้งอีกครั้งต่อไป
แต่ดูแล้วบรรยากาศก็อุ่นหนาฝาคั่งนักท่องเที่ยวมากันเยอะเลย
สุดยอดเพราะว่า คาวบอยเข้ามากัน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 ทั่ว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 ประเทศใช่ใช่
ประเทศไทยเลยนะครับ รู้สึกชาวต่างชาติก็มาเนาะ
ยิ่ง ใช่มาเพราะเขาชอบบรรยากาศที่นี่
อืม
แล้วมีเรามีที่พักให้ทุกอย่างเต็นท์ อยู่แถวตรงนี้อสคตรงนี้
ครับผมครับผมมีที่พักเยอะ
มีที่พักเยอะแล้วก็มีน้ำตกเยอะอะไรเยอะ
ครับผม ครับครับ
ท่องเที่ยวจะมายาว
ตรงนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวอยู่แล้วนะครับ
ใช่ค่ะใช่
เป็นแลนด์มาร์คของ
ใช่
ในโซนของสระบุรี
ใช่ค่ะแหล่งที่นี่คือแลนด์มาร์คเลย
ครับผม ครับผม
ถ้าจะมาท่องเที่ยวภูเขาน้ำตกคือที่นี่เลย
โอเคนะครับมีธรรมชาติมีที่พัก
อากาศทุกอย่างบรรยากาศได้ ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็มีชาวสระบุรีชาวมวกเหล็กคอยต้อนรับขับสู้เนาะ
ถูกหนูก็อยู่ตรงนี้คอยต้อนรับขับสู้
นะครับ อ๋อ โอเคโอเคครับ
แล้วก็ฝากฝังด้วยนะคะถ้าใครมายังไงชาวมวกเหล็กยินดีต้อนรับมีอะไรมีปัญหาอะไร
อืม
เข้าถึงเลยค่ะ
ครับผม วันนี้เราจัดกี่วันนะครับครั้งนี้เนี่ย
สามวันค่ะหนึ่งสองสามธันวานี้นะคะ
สามวัน ในพื้นที่นี้
ในพื้นที่นี้
และหลังจากนั้นจะเห็นว่ามีงานเทศกาลโคนมแห่งชาติ
ใช่ค่ะต่อจากด้วยโคนม
ต่อเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
โอเคนะครับก็ได้เรียนเชิญทางนักท่องเที่ยวทั่วประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งครับมาท่องเที่ยวที่
ก็กราบขอเรียนเชิญคาวบอยและไม่คาวบอยทุกคนที่สนใจงานนี้งานนี้เป็นงานฟรีคอนเสิร์ตทุกอย่างฟรีหมดเลยแล้วก็มีสินค้ามากมายไม่มีค่าใช้จ่ายเลยมาเลยใช่ทานกันสนุกสนานกันด้วยฟรีคอนเสิร์ต
มวกเหล็ก ไม่มีค่าใช้จ่ายมานะครับก็เพียงแค่ซื้ออะไรทานกันเนาะนะครับ
ที่ ปูแบ็คเฮด
วันนี้ปูแบ็คเฮดนะครับเท่าที่เห็น
ค่ะ แล้วก็พี่เสือพี่เหน่ง
โอเคนะครับ
แล้วก็โป้งหินเหล็กไฟ
อ่าโอเคเป็นที่ถูกใจ
ยุคเก้าศูนย์ต้องมานะคะยุคเก้าศูนย์
ยุคเก้าศูนย์ทำไมเอ๊ะเรายุคไหนกันเนี่ย
เย่เย่เย่
โอเคขอบพระคุณท่านนะครับขอบพระคุณท่านสุชานาถอุ่นเรือนนะครับท่านเป็นภรรยาของท่านนายกสิทธิวัฒน์หวังสวัสดิ์นายกเทศมนตรีตำบลมวกเหล็กนะครับขอบคุณอย่างสูงครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง